สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ EP นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญเม็ดแตงมหาลาภของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร วัดพระธาตุดอนเรืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมที่สร้างในปีพ.ศ. 2539 แรกเริ่มเดิมทีเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะสร้างเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเป็นเหรียญขนาดเล็กที่ ครูบาไว้แจกนะครับผมแต่ว่าท่านเจ้าของเดิมนี่เอาไปทำเป็น เลเซอร์จิวเวลรี่ในลักษณะสามกษัตริย์นะครับผมแล้วก็ นำมา เลี่ยมเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ สันฐานของเหรียญมหาลาภพิมพ์เล็กของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรวัดพระธาตุดอนเรืองเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะทรงไข่ขนาดเล็กนะครับผมตรงกลางจะเป็นรูปของครูบาบุญชุ่มในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือ เป็นฟอนต์ตัวหนังสือแบบคล้ายๆตัวหนังสือล้านนานะครับผมเขียนครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นรูปครูบาบุญชุ่มครึ่งองค์ในลักษณะ หน้าตรงสวมประคำนะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมเอาไปทำเลเซอร์ สามกษัตริย์นะครับผมแบบจิวเวลรี่รุ่นใหม่นะครับผมถ้าพูดในแง่มุมของการสะสมนี่บางคนบอกว่าเสียของนะครับผมแต่ว่าท่านเจ้าของเนี่ยเอาไปใช้เองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ สามารถที่จะอาราธนาบารมีธรรมได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าในแง่มุมของการสะสมก็ จะเป็นในลักษณะคือ ไม่ตรงกับของดั้งเดิมนะครับผมเพราะเหรียญดั้งเดิมนี่จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของครูบาบุญชุ่มเลยนะครับผมนี่ฮะลักษณะคล้ายๆกับ ตัว S นอนนะครับผมแล้วก็ มี ยัน ลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ฮะเป็นอักขระลายยันแบบ อักษร เมืองนะครับผมแบบล้านนานะครับผมด้านล่างเขียนมหาลาภนะครับนี่เป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับผม โดยมากแล้ว ดั้งเดิมเนี่ยก็ จะเป็นเนื้อทองแดงแต่ว่าเนื้อสำคัญประเภทเนื้อทองคำเนื้อเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าเห็นในลักษณะสามกษัตริย์แบบนี้ฮะ พวกที่ เป็นร้านจิวเวลรี่ร้านทองหรือว่าบางคนเนี่ยเห็นถึงความสวยงามว่าเอาไปทำสีในลักษณะของสีเงินสีนาคแล้วก็สีทองนะฮะในแบบสามกษัตริย์เหมือนที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผมบางทีก็คล้ายๆกับของเก๊ไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็ ถ้าผู้ใช้ทำแล้วแล้วก็นำไปใช้เองเนี่ยผมเชื่อว่า ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์เนี่ยก็น่าที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมครูบาบุญชุ่มนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะครับผมที่มีผู้คนนับถือแทบจะ ทั้งประเทศนะครับผมไม่ใช่เฉพาะทางเขตทางภาคเหนือเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าในไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยครับผมก็เคารพนับถือครูบานะครับผมยาวไปจนถึงประเทศภูฏานนะครับผมซึ่งให้ความเคารพนับถือครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรของเรามากนะครับผม นี่ก็เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งในจำนวนหลากหลายรุ่นนะครับผมซึ่งได้เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับผมนี่ฮะ ในส่วนขยายจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ ก๊อปปี้ทำเลียนแบบนะครับผมเส้นเกษาต่างๆนะฮะเวลาขยายจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับผม นี่ฮะเส้นเม็ดประคำ ค่อนข้างที่จะชัดนะครับตัวหนังสือ ค่อนข้าง ลึกแล้วก็เด้งนะครับผมจะไม่ตื้นเบอร์นะครับผมเห็นไหมเส้นเกษาละเอียดนะครับผม อักขระลายยันต์ต่างๆนี่ก็ เป็นไปตามแบบยันครูของครูบานะครับผม นี่ฮะชื่อรุ่นมหาลาภนะครับผม สำหรับใน EP นี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ